ในฐานะที่คุณเป็นมักเน่ของวงซูเปอร์จูเนียร์แล้วก็เกาหลีเนี่ยอากาศหนาวกว่าบ้านเราเยอะ น้องๆเขาเลยเป็นห่วง
규현 씨가 슈퍼주니어 멤버의 막내시고요. 그리고 한국은 여기보다 날씨가 훨씬 춥잖아요.
네.
ผมอยากสอนคำนี้แต่ต้อง
이 단어를 가르쳐 드리고 싶어 요.
ออกเสียงตามผมด้วยนะครับ
근데 똑 같이 따라 하셔야 돼요.
อ๋อครับ
ยังไม่ได้พูดเลย พี่ชายฉันหนาว
เอาใหม่นะคะ เอาใหม่คุณKyuHyunไม่ได้ยินค่ะ
เงียบๆก่อนนะ พูดว่าพี่ชายฉันหนาวนะ
พี่ชายฉันหนาว
โอเค พอแล้ว ได้ตั๋วไปฟินแลนด์กันหมดแล้ว ขอสุดท้ายขอสามคำให้กับมาชิตะ คุณครูยอนอยากพูดว่าอะไรครับ
세 가지로 마시다를 표현하자면
อ่าผมกรอบเข้มข้น
หอมกรอบเข้มข้นและอยากฝากอะไรถึงชาวเอลไทยแลนด์ทุกคนรวมถึงมาชิตะฮะ
우리 엘프분들께 한 말씀 해주실까요? 아.
아, 사실 제가.